ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด หก กับ สาม เจาะ หกสาม หกเจ็ด หกสี่ สามเจ็ด สามสี่ สามศูนย์ ชุด สาม ตัว หกสามเจ็ด สามเจ็ดสี่ และ เจ็ดสี่ศูนย์ แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูด สอง กับ สาม เจาะ สองสาม สองศูนย์ สองห้า สามศูนย์ สามห้า สามสี่ ชุด สาม ตัว สองสามศูนย์ สามศูนย์ห้า และ ศูนย์ห้าสี่ แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด เจ็ด กับ ศูนย์ เจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ชุด สาม ตัว เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์สี่ห้า และ สี่ห้าหก แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด แปด กับ สาม เจาะ แปดสาม แปดหนึ่ง แปดศูนย์ สามหนึ่ง สามศูนย์ สามห้า ชุด สาม ตัว แปดสามหนึ่ง สามหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งศูนย์ห้า แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูด หก กับ หนึ่ง เจาะ เก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าสาม หนึ่งเก้า หนึ่งสาม และ หนึ่งหก ชุด สาม ตัว เก้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสาม และ เก้าสามหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ